ผมมีปูนครับ
เฮ็ดหยังนี่ลุง
มาตัดยอดตัดยอดในทุเรียนครับเบิ่งมันแมงมันกัดเนาะครับเนาะนี่มาเบิ่งห้อยมันครับ ห้อย
โอ้ยแม่งหยังคือจัง
นี่นี่นี่เห็นบ่
เออมันแทะ
เออ มันแทะ เสียเบิดเลยครับทุเรียน มันมันใหญ่ก็จริงอยู่ครับเนี่ยมันใหญ่มันก็มาเจอพวกแบบนี้เนาะ มันก็เลยทุกสิรอดบ่รอดครับเนี่ยคันมันอันนั้นมันสิบ่รอดเนาะเนี่ย อันตรายคือกันนะครับเนาะแมลงนะครับศัตรูพืชชนิดหนึ่งเนาะ ลุงก็เลยว่าสิมาแต่งกิ่งครับมื้อนี้อ่าลองลองทาย กลุ่มกว้างบ่ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยทุเรียนต้นใหญ่เลยเด้ลุง ปีนขึ้นสูงคัก อ่าระวังระวังเด้อ ตัดไปตัดไป
ฮะตัดเลย
สู้ๆ
ตัดออกเลยแล้วเนี่ย คะแนนสิบ่ต้องเอาไว้นะครับเด้อบ่เกิดประโยชน์ประโยชน์หยัง นี่กิ่งทุเรียนมัน ใบมันเริ่มจะไม่ไม่ไม่ไปแล้วเนาะมันจะออกอาการแบบ อันนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการแต่งเนาะ แล้วก็แมลงศัตรูพืชค่อนข้าง เยอะนะครับเนาะ ตอนนี้ รู้สึกว่าถึงการสาขา ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนาะการแตกยอดแตกอะไรก็ ดูเหมือนจะช้าลงนะครับนะตรงนี้ ลุงก็ต้องมาแต่งเนาะ คนอยู่ไม่กล้าแต่งเนาะเพราะว่าเสียดายนะครับเสียดายไม่ได้เนาะทุเรียนเนาะต้องแต่งนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่แต่งนะครับมันจะไม่โตมันจะไม่โตเนาะมันจะใบมันแย่งอาหารกันนะครับเนาะมันไม่ ลำต้นก็จะไม่โตไม่แข็งแรงนะครับ โรคแมลงก็เบียดเบียนเนาะเดี๋ยวไฟทอปเทอร่าก็เข้านู่นนี่นั่นก็เข้าก็ มีประเด็นนะครับถ้าเราตัด ยอดนะตัดปลายมันก็จะช่วยให้ลำต้นมัน อวบบานขึ้นเนาะมันมันสมบูรณ์ ต้นใหญ่ขึ้นนะครับเนาะ ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเป็นแบบนู้นเห็นไหมเป็นแคระแกนนะครับตอนนี้เราลองตัดดูมันก็ ดีนะครับนะตรงนี้ เนาะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวรีบตัดแต่งก่อนเนาะมันจะค่ำนะครับ